สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ เป็นวันเกิดของ เทวฤทธิ์นะครับผมอายุครบเต็มนะครับผมสิบแปดปีนะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบแปดธันวาเป็นวันเกิดของ เทวฤทธิ์นะครับผมเทวฤทธิ์เกิดช่วงเช้านะครับผม ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่สนับสนุนวันเกิดให้เทวฤทธิ์นะครับผมขอบคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะครับผมที่ไม่ลืมนะครับผมวันเกิด เทวฤทธิ์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลย ป้าเจี๊ยบนะครับ ที่ เมตตานะครับผมให้จัดวันเกิดให้เทวฤทธิ์นะครับผมขอให้ป้าเจี๊ยบ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมไปไหนก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่ความสุขนะครับผม ทั้งครอบครัวป้าเจี๊ยบเลยขอให้ร่ำรวยนะครับผม ตอนนี้ช่วงเช้าเทวฤทธิ์ก็ ตกมันนะครับผมแล้วก็เลยไม่ได้ไปใส่บาตรนะครับผมขวานก็จะใส่แทนนะครับผม ขอให้ป้าเจี๊ยบมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมและมีแต่ความสุขนะครับ จะตักบาตรนะครับผม ช่วงเช้า
ใน เอฟ ซี โนออนใส่วัดเอาเท่าวันเกิดเท่า วันเกิดที่ให้เราไป เกิดที่มันตาออนใส่วัดเอานอนมันก็เลย ที่เอานอน
ความเป็นตัวข้าง
อะไรเนี่ย
ตัวตรงนั้นเยอะมันจานแล้ว
เนี่ยเธอเอามันเอาเลย
วัดมัน ยาก กรวดน้ำ สาธุยะถาวริวหะปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโสตินังเปตานังปะปะติ อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีทิสนิจังวุธาปจายโนจัต ต โรธรรมาวันจันติอายุวันโนสุขัง พระลัง ขอมีความสุขความเจริญเด้อในวันเกิด สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ทุกท่านทุกตนทุกเมื่อเทอญสาธุ
ตอนนี้ก็ได้ทำบุญนะครับผม ใส่บาตรช่วงเช้าๆนะครับผมแล้วก็ ขอให้ป้าเจี๊ยบนะครับผม และเทวฤทธิ์นะครับผมขอให้มีแต่ความสุขนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเทวฤทธิ์เองก็ขอให้เป็นเด็กดีนะครับผมค้ำคูณนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอให้ครอบครัวป้าเจี๊ยบนะครับผม
เกิดป้าเจี๊ยบด้วยเมื่อวาน
<coughs> วันเกิดป้าเจี๊ยบด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับผมขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีแต่ความสุขนะครับผม ขอบคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะครับผมพิธีช่วงเช้าก็เสร็จแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ